สรุปจุดเปลี่ยนและรายละเอียดของกระบะ Isuzu D-Max รุ่นใหม่ model year 2026 ครบทุกลาย อัพทั้งรุ่น V-Cross ขับเคลื่อน 4 ล้อตัวถัง 4 ประตู แคปและหัวเดี่ยวทั้งตัวเตี้ยและยกสูง โดยเพิ่มฟังก์ชันใหม่ยกมาจาก Isuzu Mu X ทั้งพวงมาลัยไฟฟ้าและกล้องรอบคัน ตอนนี้ก็เริ่มติดตั้งลงในกระบะ D-Max มาให้แล้ว สนนราคาจำหน่ายเท่าเดิม ส่วนรุ่น M ปรับเพิ่มขึ้น 20,000 บาท โดยรายละเอียดการเปลี่ยนแปลงมีดังนี้ สำหรับกระบะ Isuzu D-Max รุ่นปี 2026 นอกจากจะได้ฟังก์ชันใหม่แล้ว ในส่วนการเปลี่ยนแปลงจะเน้นไปที่รูปโฉมภายนอกเพียงเล็กน้อย ซึ่งจะเกิดขึ้นใน model year 2026 ทุกรุ่นย่อย โดยเฉพาะชุดกระจังหน้าออกแบบใหม่ รูปทรงเป็น multi-layer สีเทาไทเทเนียม และเทาเข้มในรุ่นปกติ และสีเทาดำในรุ่น V-Cross ไฟหน้าเพิ่มลูกเล่นคาดยาวแบบ modern line เส้นเป็นสีเงินอาพร้อมกับกรอบไฟตัดหมอกหน้าแบบใหม่ และมีชุดตกแต่งที่ฝากระโปรงหน้าในรุ่น Highlander และ V-Cross ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด 18 นิ้วในรุ่น V-Cross มาในแบบ metal core สีเทาดำ และในรุ่น Highlander จะได้ดีไซน์แบบ Active Bright มีทั้งแบบสีเงิน และแบบ two-tone ส่วนขนาด 17 นิ้ว และ 16 นิ้วยังเป็นลวดลายเดิม บันไดข้างออกแบบใหม่เป็นชิ้นเดียว ตกแต่งสีเงินในรุ่น Highlander และสีดำล้วนในรุ่น V-Cross และยังปรับสีโคมไฟท้าย LED เป็นแบบ clear lens โทนสีเข้ม และในรุ่นยกสูงมาพร้อมชุดกันชนท้ายทรงใหม่ด้วยเช่นกัน ส่วนสีภายนอกในรุ่น V-Cross ทุกรุ่นย่อยจะได้สีเทาเขียว เฉดใหม่ Innichmore Grey Opaque ทดแทนสีส้มเดิม และยังตัดสีตัวถังเฉดอื่น ๆ ในบางรุ่นย่อยเช่น ในรุ่น Spark จะถูกตัดสีบรอนซ์เงินในตัวถังสีดำ จะสงวนเฉพาะรุ่น X Series และรุ่น V-Cross เท่านั้น ส่วนภายในห้องโดยสารจะเปลี่ยนแปลงทั้งเบาะนั่งที่จะได้ลวดลายใหม่ทั้งเบาะผ้า และเบาะหนัง ในรุ่น V-Cross Grade M จะปรับคอนโซลหน้าและแผงข้างประตูเป็นสีน้ำตาลดำ ตกแต่งด้วยสีไทเทเนียมเกรย์ ไฮไลท์สำคัญอยู่ที่การเพิ่มออปชั่นใหม่ๆ ที่ถูกถ่ายทอดมาจาก MU-X ทั้งพวงมาลัยไฟฟ้า EPS และกล้องมองรอบคัน ตอนนี้มีมาให้ในกระบะ D-Max แล้ว แต่ออปชั่นเหล่านี้ยังคงถูกสงวนเฉพาะรุ่น M เท่านั้น อันที่จริงแล้ว กล้องมองรอบคัน โดยเฉพาะกล้องมองภาพด้านหน้า ก็เคยมีอยู่ในกระบะ Isuzu มาก่อนแล้ว ตั้งแต่ปี 2011 กับชื่อ D-Max Super Titanium ที่ตอนนั้นมีทั้งกล้องมองภาพด้านหน้าและด้านหลัง ติดตั้งเป็นครั้งแรกในรถกระบะก่อน จะถูกถอดออกเหลือแค่กล้องมองหลังในโฉมใหม่หมดในปี 2012 จนถึงปัจจุบัน ตอนนี้ก็กลับมาติดตั้งให้อีกครั้ง คราวนี้มาทั้งกล้องหน้า กล้องด้านหลัง แม้แต่กล้องด้านข้าง และยังจัดเต็มกับกล้องมองภาพใต้ท้องรถอีกด้วย พร้อมยังได้มุมมองแบบ 3 มิติด้วยเช่นกัน และนอกจากการเปลี่ยนพวงมาลัยเป็นไฟฟ้าแล้ว ยังต้องมีการอัปเกรดระบบ ADAS ให้ครบครันยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างระบบ Lane Departure Prevention หรือระบบช่วยควบคุมรถไม่ให้ออกนอกเลน Emergency Lane Keeping ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนในสถานการณ์ฉุกเฉิน Lane Keep Assist System ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และระบบ Traffic Jam Assist ช่วยควบคุมทิศทางของรถตามรถคันหน้าขณะรถติด และใช้ระบบความเร็วอัตโนมัติ มีมาให้เฉพาะเกรด M เท่านั้น ส่วนรุ่นย่อยในรุ่นปี 2026 จะถูกตัดออกไปในบางรุ่นย่อย โดยรายละเอียดจะมีดังนี้ สำหรับเครื่องยนต์ยังคงมีให้เลือก 2 พิกัด ความแรง เช่นเดิม ทั้งรุ่น 2.2 ลิตร Max Force กำลัง 163 แรงม้า แรงบิด 400 นิวตันเมตร และเครื่องยนต์รุ่น 3.0 ลิตร ให้กำลัง 190 แรงม้า แรงบิด 450 นิวตันเมตร สำหรับราคาจำหน่าย Isuzu D-Max รุ่นปี 2026 สนนราคา เท่าเดิมบางรุ่นย่อย เริ่มต้น 558,000 บาท จนถึง 1,297,000 บาทค่ะ และทุกคนคิดเห็นอย่างไร ฝากกดไลค์ กดแชร์ และลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่นี่เช่นเดิมค่ะ